ว่าคือน้องๆทุกคนเนี่ยเล่น10คน มา ประมาณ 50 นาทีก็ต้องขอบคุณ ใจของพวกน้องๆทุกคนครับที่สามารถกลับมาตีเสมอได้อีก ก็ ผมว่า คือเกมเนี้ย ผมไม่แปลกใจว่าทำไมเราถึง สู้ได้ตลอดเพราะว่า คือตอนนี้เราเล่นในสถานการณ์10คนมา จากแมตช์ที่เจอราชบุรี ผมว่าน้องๆทุกคนก็ปรับตัวที่พร้อมจะเล่นกับเกมนี้แล้วก็หวังว่าอย่างน้อยๆมันต้องมีแต้ม
พี่ๆนักข่าวมีคำถามไหมครับ สำหรับการแข่งขันของทีมโปลิศเทโรครับเราก็สมมติว่าเหมือนเราผ่านช่วงยากลำบากไม่ว่าจะเป็นเชียงรายชลลำพูนประจวบสุโขทัยโค้ชทัศน์มองว่าในเดือนนี้เป้าหมายของเรายังไงบ้างครับ
ก็ กับเป้าหมายของที่เราโปรแกรมที่เราจะเจอใน ต่อไปนะครับก็ผมก็มองว่าคือทุกทีมอ่ะผมว่ามันไม่มีทีมไหนที่มันง่ายสำหรับเราเราก็ต้องคือให้เกียรติคู่ต่อสู้ครับคือเราก็มองว่า เราต้องเต็มที่ทุกแมตช์ครับแล้วก็หวังว่า มันคงจะได้3แต้มแรก สักทีครับเพราะว่าผมว่าทั้ง ทีมงานทุกคนทั้งตัวน้องนักบอลก็ทำงานอย่างหนักผมว่ามันน่าจะได้สิ่งตอบแทนที่คุ้มค่าสำหรับเขาสักทีนะครับครับผม
งั้นสุดท้ายครับฝากพี่ทัศน์เชิญชวนแฟนบอลครับสำหรับเกมวันเสาร์นี้ที่เราจะต้องมาใช้ธันเดอร์โดมสเตเดียมในการพบลำพูนวอริเออร์ครับ
ก็อยากจะให้แฟนบอลช่วยเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องๆนักเตะครับแล้วก็ หวังว่า ในแมตช์หน้า เราจะคว้า3แต้มได้เป็น3แต้มแรกของเราครับก็ พยายามเข้ามาเชียร์เยอะครับเสียงเชียร์ช่วยน้องๆทุกคนมีกำลังใจที่จะเล่นต่อไปครับครับผม
เล่นที่สนามธันเดอร์โดมถือว่ามีผลกับทีมไหมครับเพราะว่าไม่ได้เล่นในสนาม
โดยส่วนตัวนะครับผมว่าคือทีมเราอ่ะก็เป็นทีม ที่ต่อบอลอยู่แล้วครับผมว่าคือถ้ายิ่งเล่นสนามดีผมว่าน้องทุกคน น่าจะสร้างผลงานออกมาได้ดีครับครับผม
มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วขอบคุณทางโค้ชทัศน์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
แล้วเตะ